ดิฉันจะพาไปต่อเอาใกล้ๆก่อนกันละกันพระนครศรีอยุธยา
ครับ
เมื่อวานนี้นะคะขบวนรถจักรไอน้ำขบวนพิเศษเฉลิมพระเกียรตินะคะเส้นทางประวัติศาสตร์กรุงเทพพระนครศรีอยุธยาที่หลายคนจองตั๋วกันแล้วก็หมดในเวลาอันรวดเร็วเมื่อวานนี้ก็ได้ออกเดินทางนะคะเมื่อวานนี้ค่ะที่ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยได้จัดขบวนรถพิเศษนำเที่ยวรถจักรไอน้ำเฉลิมพระเกียรติเส้นทางสายประวัติศาสตร์กรุงเทพพระนครศรีอยุธยานะคะเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษานะคะโดยงานนี้เนี่ยนะคะก็จะมีประชาชนเนี่ยนะคะไป ร่วมขบวนนี้กันอย่างมากมายทีเดียวค่ะตลอดจนแสดงออกถึงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการนะคะโดยการรถไฟได้นำขบวนรถจักรไอน้ำแบบแปซิฟิกหมายเลข แปดสองสี่ และ แปดห้าศูนย์ รุ่นหลังสงครามโลกครั้งที่สองค่ะผลิตโดยบริษัทนิปปอนชาเรียลจำกัดซึ่งปัจจุบันได้เก็บรักษาและซ่อมบำรุงอยู่ที่โรงรถจักรธนบุรีมาเปิดให้บริการแก่ประชาชนย้อนวันวานนะคะเดินทางสัมผัสเส้นทางในอดีตกรุงเทพอยุธยากรุงเทพค่ะขบวนที่ เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์สอง นะคะโดยออกเดินทางจากสถานีกรุงเทพคือหัวลำโพงโดยนักท่องเที่ยวก็จะเดินทางไหว้พระตามวัดต่างๆนะคะไปเช็คอินถ่ายภาพร้านอาหารแล้วก็ได้เที่ยวที่ พระนครศรีอยุธยาเนี่ยทั้งหมดหกชั่วโมงด้วยกัน
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ขึ้นรถไฟขบวนนี้กลับนะคะนอกจากนี้เนี่ยนะคะก็ยังมีกลุ่มรถโบราณและบิ๊กไบค์ร่วมกิจกรรมในโครงการกรุงเก่าอยุธยาไม่สิ้นคนดีมาเยือนแล้วก็ร่วมนำขบวนตีคู่ไปมีทั้งรถโบราณมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ตีขบวนไปคู่กันกับ
อ๋อ รถจักรไอน้ำ
รถจักรไอน้ำด้วยค่ะ
โอ้นี่ที่เรียกว่ารถจักรไอน้ำว่าเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมในภาพนะคุณรัตยา
ค่ะ
เวลาเขาเคลื่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บไอน้ำมันออกมานะเพราะเขาใช้ใช้
ใช่ใช่ค่ะ
ต้มอ่ะ
ค่ะ
ต้มแล้วก็ไอน้ำเป็นแรงดันนะ
ค่ะค่ะ
คือ รุ่นเราเนี่ยไม่มีโอกาสได้นั่งแล้วหมายถึงว่าในในชีวิตปกตินะถ้าไม่ใช่งานสำคัญสำคัญแบบนี้นะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
จะเห็นก็คือเห็นในโรงในภาพยนตร์อ่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็นี่เขาก็จัดเป็นกิจกรรมพิเศษนะคะก็รอติดตามต่อไปกันละกันเพราะว่าเขาไม่ได้วิ่งแบบนี้ทุกวัน
ครับ
แล้วก็ไม่ได้วิ่งบ่อยๆนะคะจะมีเฉพาะวาระพิเศษเท่านั้นก็รอติดตามกันละกันนะคะว่าเขาจะมีจัดกิจกรรมอีกเมื่อไหร่ซึ่งเราก็จะนำมาบอกกันตลอดเลยนะคะให้ได้จองตั๋วกัน
ครับ